วันนี้ผมจะมาสอนทำดาบหินครับ ดาบหินจะมีอยู่หนึ่ง skill ครับ คือ skill Z ปล่อยออกไปครับ มันจะเป็นแบบนี้ damage ใช้ได้ นี่ อีกรอบนึงปล่อยไปสิ เรามาดูวิธีทำนะ เราไปที่เกาะครับ เกาะที่มีบอสอะครับ เกาะที่อยู่หลังเกาะทะเลทรายอะครับ นู่นครับเกาะนั้น ให้เราไปแล้วตีบอสของเกาะนั้นครับ แล้วเมื่อเราตีเสร็จมันจะมีโอกาส drop หินนะครับ หรือว่าล็อกนั่นเอง ให้เรากลับมาตรงที่เดิมเกาะนี้ แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆ บินมานะครับ พอถึงเกาะบอสตรงนี้แล้วเนี่ย ก็ให้บินต่อมาเรื่อยๆ จะอยู่หลังเกาะแล้วก็เอียงมาขวานิดนึง นั่นไงครับเกาะที่เรากำลังจะไป อยู่นั่น ไปเลยไปเลย โอ้ไม่นะฉันหลงทางเอาเจอละ บินไปเรื่อยๆจนถึงเกาะเลย ไปที่เกาะข้างหน้าครับ ข้างหน้าเราเลยเป็นเกาะบอสหินนะครับ อยู่ไกลมากเลย โอ้ my god ผมขนาดใช้ผลไฟตื่นยังบินช้าเลย ไม่รู้ผลแสงจะขนาดไหนนะ ผลแสงน่าจะเร็วกว่าผลไฟตื่นนะ บินไปเรื่อยๆจนถึงตอนนี้เราก็ใกล้ถึงแล้ว โอเคเราถึงเกาะนี้แล้ว ให้เรามาตรงหน้า set spawn มาตรงหน้าเกาะปุ๊บ ถ้าเราไม่เจอที่เสกให้มาตรงด้านขวาของเกาะเจอต้นไม้ที่โดดเดี่ยวเดียวดาย อยู่หนึ่งต้น โอ้โอ้ นี่ สิ่งนี้คือสิ่งที่โดดเดี่ยวเดียวดายมาก ซึ่งอาการแหลกก็มากเช่นกัน เราต้องใช้หินในการเสกบอส และนี่คือ หินที่เราเอามาเสกบอส โอ้ นะครับ นะครับ ก็จบแล้ว กับการ หาดาบหินนะครับ ครับ ตามด้วย โสกัง Channel บ๊ายบายครับ